สบายดีพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมทุกหม่องสู่บ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ไก่อยู่โรงเรียนเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่น แล้วก็มาเบิ่งเนาะว่าการรับแขกเนาะ หรือคือแบบรับเจ้ารับนายเนาะพี่น้อง คือเพิ่นลงมาพักมานอนอยู่พี้เนาะ อยู่โรงเรียน เพิ่นสิเลือกตั้งมื้ออื่นเนาะพี่น้อง สิหยอดบัตรมื้ออื่น แล้วตอนนี้ไก่ก็สิอยู่หลังโรงเรียน ไก่สิไปเฮือนบ่าวดาวเนาะพี่น้อง ไก่ไปเฮือนบ่าวดาว ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ เพราะว่าเฮือนบ่าวดาวอยู่ใกล้ๆ นี่เนาะ เอาละ เฮือนไผสิเกิดอีกนี่ อยู่บ่น้อ ย่างมาเล่นนำเพิ่น เพราะตอนนี้เฮาว่างเวียกละ อยู่เฮือนพอดี <coughs> มาโรงเรียนแล้ว มาเบิ่งเวียก เฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้า อยู่เฮือนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หาก็มาแต่นานี่ก็ได้
อ๋อ อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้ว
ยัง เขาจะเฮ็ดหยังในโรงเรียนน่ะ
ฆ่างัว
โอ้ ฆ่างัวพุ้นน่ะ โอ้
เตรียมต้อนรับ
ผู้แทน
ผู้แทน ลงสมัคร 25 คนพี่น้อง มื้ออื่น
เลือกจักคน
เลือกสองคน คือกระทรวงกับแขวง
มาจักคนอันนี้นะ
ในนี้ บ่ฮู้คือกัน
เสียงตึมต่ำตึมต่ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย
<laughs>
ทางนี้ก็เสียงตู้สนั่น
มื้อแลงนอนอยู่บ่ นอนหลับอยู่บ่ซะเนาะ <laughs> โอ้ย ได้โตนคือบ่ไปพุ้นบ่ วันใหม่บ่
บ่ได้ไป
โอ้ย อากาศหนาวๆ ก็ต้องไปตั๊ว
ผ่อนไปดุไร
เพิ่นหาก็มาแต่นาพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นอยู่เมื่อกี้ผ่านแวบๆ อยู่
ฆ่างัวตัวหนึ่งพุ้นน่ะ
ฆ่างัวตัวหนึ่ง
โตประมาณจักพันงัว
ประมาณ 7-8 พันพุ้นมั้ง
เอาเวนเจ้าจ่อยอยู่
บ่ เจ้าจ่อยอยู่เฮือนบ่
อยากไปอยู่ ยันเป็นนนสูง คันขึ้นมา โอ้ย ตึมๆ เลย
เพิ่นมีงานนี่ได้ครบงานอีก
ครบงานอีก
มื้อแลงอันเพิ่นบอกว่ามาฟ้อนเด้อเพิ่นว่า มาฟ้อนรำวงเด้อเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย คือสิบ่ได้มาดอกว่า
อ๋อ กล้องมันจะยากขนาดเลย ลมหนาวพี่น้องเอ้ยยามมันแรงๆมาก็ได้สิลมๆหนาวๆเนี่ยจักหน่อย
ตามน้ำแล้วตัว
ยังแหละเจ้าเด้
ยัง
<laughs>
หาแต่เช้าโอ้
หนาวๆพี่น้องเอ้ย
คันบ่ฮู้คันมันหนาวแฮงกว่าบาดในมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าเฮานอนผู้เดียวเด้อ
บ่หนาวก็หนาวแห้งก็บ่เอาก็ได้แหล้ว
เออ
<laughs>
ตัวยังว่ามีคนนอนนำ
นอนผู้เดียวคือกัน
กีตาร์เด้ เออ <laughs> นอนกับกีตาร์เด้
นอนผู้เดียว ผู้เดียวแหละพี่น้องเอ้ย ยังหนาวอยู่คือเก่าหั่นแหละ
เอากีตาร์มาเล่นด้วย
กีตาร์มันบ่ม่วน
ของอ้ายบ่ได้เล่นเลยของอ้ายนะ
กีตาร์ม่วนไปป้าไปยังอยู่
เดี๋ยวฟังไง
ลืมมันบ่เล่นเลย
นั่งรอเธอที่สมิหลา นั่งรอเธอที่สมิหลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหาแต่ไม่มีความรัก ยังไงเนี่ย
บ่ได้
<laughs> น้องชายมาแล้วน้องบองน้องเพื่อนมาแล้วน้องเพื่อนมาแล้ว
สบายดีพี่น้อง
พี่ไอ้กล้องหน้า
พี่ทางพี่
ฮะ
พี่กล้องหน้า
สบายดีพี่น้อง
ได้ข่าวว่าเล่นซาวอันจุดแจ้งจากมาแม่นอยู่บ่
โอ้ย
เออใครว่าเขาบุกเอา
<laughs>
บ่ได้ผูกเอา
เออเขา พ่อแม่เขาจะไว้ไว้มั้ง
บ่จังไหนจะยังสิไปขออยู่แล้ว
เออ โอ้ยมีแต่คนที่มีเมียพี่น้องเอ้ยไก่จะงามและสีได้เนาะ
ว่าดาวและสิได้ก่อน
โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆโอ้ย
เออ
โตแล้วสิไปได้ก่อนไปเล่นเดี๋ยวจะเป็นเทตลดตาย
สอดแยงเนาะ เห็นตลอดหัวไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยแกะน้ำเม็ดแพนกูเบิ่งครั้งแล้ว
บ่ บ่ ว่าใส่หมุนมาเลยใส่นะ
เออแล้ว
มันรถนะกินใส่รถเท่านั้น
เจาะมาจ้าหาตะปูหาน้ำเจาะตีนมาจ้าคือ
บ่ มันบ่ได้มีหูหยังเลยนะ
บ่
รถตัวนี้มันมาตั้งแต่ได้มานะ
เออเปลี่ยนยางนอกฮะ
เปลี่ยนนั่นแหละจะบ่มีเงินเปลี่ยนยางนอกกันนี่
เออ คันนั้น
มาถาม
คันนั้นน่ะคันไปเถอะนะนะบอกให้เด้อ
ฮะ ฮะ
บอกผู้สาวตัวเนี่ยว่าเออมีเอื้อยเต้านำบ่สิอ้ายสิมาเล่นน้ำบ่สิ
มีอยู่เราเป็นไหมฮะ
โอ้
<laughs>
งามบ่
บ่นะบ่งาม
เป็นมาห้างบ่ได้ห้างคือกระท่อดอกว่า
เออนะ บ่ได้ห่างคือกระท่อได้พี่น้องเอ้ย คนเฮาสิห่างหรือบ่ห่างขอให้รักแท้เท่านั้นเนาะพี่น้อง
แม่
ฮักจริงแหละ ຫຼືວ່າສິລວຍຫຼືສິມີກໍບໍ່ຕ່າງ ບໍ່ຊ້ຳ ບໍ່ຕ່າງຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຫານຳກັນຢູ່ແລ້ວ.
ວັດກັນຢູ່ທີ່ໃຈແລ້ວນະ.
ເຮົາກໍສິຫານຳກັນເນາະ ເຮົາໃຊ້ຊີວິດຄູ່ນຳກັນ ເຮົາກໍຕ້ອງຫານຳກັນ.
ບ່າວເທີນກໍຊິລົງໄປຖ່າຍແນ່ພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ໄດ້ ຫາເງິນນຳກັນ ຂໍວ່ານັ້ນຫຼາຍ ຂໍແຄ່ທຸກກໍຢູ່ນຳກັນ
ມີກໍຢູ່ນຳກັນ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ເຮົາມີ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເອົານຳພໍ່ແມ່ເດ້ ເຮົາມາອອກມາເຮືອນ ເຮົາກໍຕ້ອງຫາດ້ວຍຕົວເອງ ສ້າງຄອບຄົວເຮົາໃໝ່.
ຫາດ້ວຍຕົວເອງ
ຄືບັກເທີນນີ້ ຄັນມີພໍ່ແມ່ປັກຫຼັກປັກຖານໃຫ້ ພໍ່ແມ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງ?
ພໍ່ແມ່ເຂົານີ້ ແມ່ກໍແກ້ວກໍປູກຜັກປູກຫຍັງນີ້ແຫຼະ ປູກ
ຫາກຄືຊິຫາກິນງ່າຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫາກິນງ່າຍ ບ້ານນາຫວ້າ ບ້ານນາຫວ້າຫາກິນງ່າຍພີ່ນ້ອງ.
ເພາະວ່າມັນຢູ່ແຄມຂອງນຳ.
ກົບຂຽດອີ່ຫຍັງມັນ ທີ່ດິນມັນຊຸ່ມຊື່ນພີ່ນ້ອງ ຫາງ່າຍ ແຄ່ນັ້ນນະ.
ເດືອນທ່ຽງຫົວຄັກເດເນາະ.
ຄືອັນບ່າວດາວນີ້ລາວກໍຫາກິນງ່າຍເດ້.
ແນວໃດ?
ຢູ່ໃນຫ້ອງນອນແລ້ວ ກິນໃນຫ້ອງນອນແລ້ວ. <laughs> ແນວໃດອະ? ເພື່ອນຮ້ອງເພງໂນສະມິລາ. ນັ່ງລໍເທີທີ່ສະມິຫລາ ຢູ່ນານແລ້ວ ພະອະໄພຍັງໄມ່ມາ ມີຄົນໂນ້ນຄົນນີ້ມາຫາ ແຕ່ໄມ່ມີຄວາມຮັກ.
ຍັງຮ້ອງບໍ່ໄດ້ ຮ້ອງບໍ່ໄດ້.
ພະອະໄພ
ຍັງໄມ່ມາ ມີລາ
ຈັກຢ່າງ
ຄັກໄດ້ເອງນະ ດຽວອ້າຍໄປຝຶກຢູ່ ຄັນຊິໄດ້ຄອດ.
ຄອດມັນກໍງ່າຍ.
ດຽວນີ້ນິ້ວອ້າຍນະຄືນໝົດແລ້ວ ຄືນໝົດແລ້ວ ຈັບບໍ່ໄດ້ແລ້ວດຽວນີ້.
ມັນຕ້ອງຂອງ ຍັງຂອງແທ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ກີຕາ 50 ກີຕາອັນນັ້ນ 20 40 ບາດ 20 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊື້ມາໃສກ່ອນເນີ້ຍ?
ຊື້ກີຕາຫ້າງເຂົາມາຫຼິ້ນ ບໍ່ມີເງິນຊື້.
ເຮົາກໍມາຈອດເດ້ ມັນເຂົາແບບເຂົາແກ່ງທຸບມັນແຕກນະ ເຮົາກໍມາຈອດເອ ເງິນຊຸມເຮົານີ້ແຫຼະ ອອກກັນມາຫຼິ້ນນະ. ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຊິໄປໃສ?
ໄປໄລ່ງົວເຂົ້າຄອກກ່ອນ ຕອນນີ້ມືດແລ້ວ.
ມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍ 6 ໂມງເຄິ່ງ ໃກ້ຈະເຄິ່ງແລ້ວ. ເທີນຄືຫຼໍ່ກວ່າເກົ່າ ມັນຕັດຜົມບໍ່? ວັນນີ້
ຕັດຜົມກໍໄດ້ຕັດແຕ່ໃນນີ້.
ຕັດຜົມຕັດແຕ່ໃນນີ້ແລ້ວກັນ ດຽວນີ້ຊຸມື້ນີ້ໃສ່ຄຣີມແດ່.
ໃສ່ຄຣີມແລ້ວຄົນຊິໄດ້ເມຍນັ້ນແຫຼະ. ເອົາເພງຫຍັງອີກດາວ?
ເທີນຮ້ອງເພງຫຍັງ
ທີ່ຮ້ອງໄດ້ນະ ເອົາເພງທີ່ຮ້ອງໄດ້ນະ. ຕັ້ງມັກເພງແລ້ວຕອນນີ້.
ເພງຫຍັງ?
ນີ້ແຫຼະ ສະມິລານີ້ແຫຼະ.
ຮ້ອງບໍ່ໄດ້.
ເບິ່ງເນື້ອດ້ວຍ ໃນໂທລະສັບນະ ວ່າງຢູ່ບໍ່?
ເບິ່ງເນື້ອນີ້ເລີຍ.
ເนื้ອເພງ.
ເນື້ອຕ້ອງຄລິບ.
ຕ້ອງຄລິບໄປກັບຜູ້ສາວ.
ໂອ້ຍ ຄືມືດແລ້ວວະ.
ຢູ່ເດ້ ລາວກັບຜູ້ສາວອີກ.
ກົດໄລກົດแชร์แหน่เด้อพี่น้อง
<laughs>
ມັນຂຽນມັນຢ້ານມັນບໍ່ຖືກເດ້. ເຮົາຕ້ອງໃສ່ສຽງເຮົານຳ. ໂອ້ຍ ເຮົາຕ້ອງໄປໄລ່ກ່ອນ ແສງຈັກງົວຢູ່ໃສແຫຼະ ມັນມືດ ຊິບໍ່ເຫັນ. ພຸ້ນ ຢ້ານງົວຢູ່ລຸ່ມ.
ໜາວໆ ໜາວ
ໆ. ໃສ່ກ້ອງຫຼັງເອົາພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງວ່າດາວອັນນີ້.
ຢູ່ກັບກີຕາຮ້າງແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະມື້ກັນ.
ບໍ່ນະ ແຕ່ລະມື້ກັນ ບາງມື້ນະ. ไม่รู้จักอะไรนะ
ไม่รู้จักแต่รัก
ไม่รู้จักแต่รักแล้ว
ໂອ້ຍ ສຽງຕູ້ທຶມໆເລີຍ. ເຂົາເຕະບານຢູ່
ເຕະບານກໍເຕະ ເຕະກັນຫຼິ້ນຊື່ນະ ພວກເຈົ້າເມືອງເພິ່ນເຕະ.
ເຂົາເຈົ້າກໍຊິນອນຢູ່ນີ້ເລີຍບໍ່?
ນອນຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ນອນໄດ້ ງົວໂຕໜຶ່ງ ບໍ່ນອນ ບໍ່ນອນໄດ້.
ປະມານໂຕຈັກພັນກໍ
7-8 ພັນນີ້ນະ. ຄັນແມ່ນມີຊື່ອ້າຍນີ້ ໂອ້ຍ ມີຊື່ກິນໂລດ ງົວນະ. ຄັນມີຊື່ອ້າຍເລືອກຕັ້ງນຳແລ້ວ <laughs> ບ່າວໄກ່ ລົງໄປນຳ ເລືອກບ່າວໄກ່ ເບີ 26 ນະ. <laughs> ມັນມີແຄ່ 25 คน ເຂົາເລືອກແຄ່ 25 คน
ມີ 25 ແຕ່ວ່າເລືອກແຄ່ສອງ
ເລືອກແຄ່ສອງ ລົງລາຍຊື່ນະແຄ່ 25 คน ລົງຊື່ນະ.
ຈັກເລືອກກໍບໍ່ເຄີຍເລືອກຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ ອາຍຸບໍ່ເຖິງເດ້ ຕອນນະ ປີນີ້ຫາອາຍຸເຖິງແລ້ວ. ເຂົາເລືອກຕອນອາຍຸ 17 ປີ ຍັງບໍ່ທັນມີລົງສິດລົງເລືອກ 4 ປີເລືອກເທື່ອໜຶ່ງ.
ເຂົາໃຫ້ເລືອກອາຍຸ 18 ຂຶ້ນໄປພີ່ນ້ອງ. ໃນເຮືອນບ່າວໄກ່ເລືອກໝົດຄູ່ຄົນ ບ່າວແມັກກໍ 18 ปีเต็มเมื่อกี้
18 ລະປອງໄວ້. ເລືອກ ຈັກໄປເລືອກກໍໄດ້ ບໍ່ເຄີຍ ເຈົ້າເລືອກ ເຄີຍ
ອ້າຍກໍຫາ 18 ຄືກັນນີ້ກັນ.
ເຈົ້າເຄີຍເລືອກຢູ່?
ບໍ່ ມີແຕ່ຢູ່ກຸງເທບເນາະ 18 ຂຶ້ນມາ
<laughs>
ຕັ້ງແຕ່ 18 ຫ້ອງໄປກຸງເທບຕັ້ງແຕ່ປີ 2000 ເທົ່າໃດວະ 2009 ໄປກຸງເທບ ໄປມາໄປມາຢູ່.
ລົງ 2009 ພຸ້ນນະ.
ເອີ 2010 ຫຼື 2009 ນີ້ແຫຼະ ຮຽນ ອ້າຍຮຽນອອກໂຮງຮຽນມາ 2009.
ເຈົ້າລົງອັນ
ແລ້ວກໍໄປກັບ ໄປກັບ
2009. ເຮົາເຂົ້າໂຮງຮຽນ 2008 ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ປ.1.
ແມ່ນຊະບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນເນາະ. ເຂົ້າ ແມ່ນລະວະ.
2009 ກໍຫາກັບ 11 ປີນີ້.
ບໍ່
ເອີ
ກໍແມ່ນລະ
11 ປີນີ້ 12 ปีນີ້
ກໍແມ່ນແຫຼະ ເຮົາເຂົ້າໂຮງຮຽນ ປ.1 ປ.2 ນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່
ເອີ ຈົບແລ້ວຕອນລົງນະ?
ບໍ່ ອອກ ມ.5 ຮອດ ມ.5 ອ້າຍລົງປະມານ 2010 2009 ນີ້ແຫຼະ ອ້າຍລົງນະ. ອ້າຍກໍຈຳບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງໄປເບິ່ງອັນໃບອັນນັ້ນອ້າຍ ໄປຕິດຕາມ. <laughs>
แต่เครื่องเสียงว่าใช้เข้ามาเปิดตึม
นี่ไม่ได้บอก ของเสียง
จัก มีจักบ้านมาเลือกนะบ่
ได้บอกบ้านเฮาอีกแล้ว
จักเลือกแนวใดก็บ่ฮู้คือกันอันนี้ก็สิลงไปเบิ่งอยู่แล้ว
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย
มืดๆค่ำๆล่ะ